พลังสังคมใหม่ เคลื่อนทัพประชุมใหญ่ พรรคประกาศพร้อมลงเลือกตั้งครั้งหน้าทั่วประเทศ ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ดร.ชวลิต ขจรพงศ์กีรติ หัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่ ได้จัดประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหนึ่ง เพื่อแถลงนโยบายและเตรียมความพร้อมในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งทั่วประเทศทั้งแบบเขตและบัญชีรายชื่อ เพื่อแก้ไขกฎระเบียบของพรรคให้สอดคล้องรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นครั้งหน้า ต้องปรับโครงสร้างพรรคใหม่ วางกำลังคนให้เหมาะสมกับการทำงาน ตลอดจนย้ำเตือนแถลงนโยบายพรรคให้สมาชิกรับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบ อันเป็นเป้าหมายหลักของนโยบายหลักของพรรคพลังสังคมใหม่ ดร.ชวลิตได้กล่าวถึงความพร้อมของพรรคในการลงสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ว่า นับตั้งแต่การก่อตั้งพรรคพลังสังคมใหม่ มากกว่า สอง ปี เรามีความพร้อมมาก เราสาขาพรรค สิบสอง สาขามีตัวแทนพรรค สี่สิบแปด จังหวัด มีสมาชิกพรรคทั่วประเทศประมาณ สามหมื่น คน แม้จะเป็นพรรคใหม่แต่ไม่ใช่พรรคเล็ก ตามที่คนชอบพูด เราออกพบปะเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนมาแล้วทั่วประเทศ รู้ถึงปัญหาเราจึงเสนอตัวมาอาสาแก้ไข ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน การลงทุนที่ คนก่อนนั้นคือเป้าหมายไม่ใช่ลงทุนแก้ ที่โครงสร้างในพื้นที่จากการได้พูดคุยกับประชาชน ถามจะสู้พรรคใหญ่ได้หรือ ซึ่งตรงนั้นพรรคพลังสังคมใหม่ตอบชัดว่าเราไม่กลัวพรรคนายทุนใหญ่เล็ก เราพร้อมทำงานจึงกล้าลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะ พรรคพลังสังคมใหม่ถือเป็นพรรคของประชาชนทั่วประเทศ ประชาชนทุกคนคือเจ้าของ พรรคพลังสังคมใหม่ จับมือร่วมกันทำงานการเมืองไปด้วยกัน
ให้หนึ่งผู้ประกอบการเราจะให้ ทุกคนเข้าถึงแหล่งเงินทุน คนละ หกหมื่น บาทโดยมีดอกเบี้ยร้อยละบาทต่อปีนะเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนที่ประกอบการค้าการขายได้เงินไปหมุนเวียนและได้เงินไปจับจ่ายใช้สอยตลอดถึงใช้หนี้นอกระบบนะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ อันดับที่สองทางพรรคก็ได้เพิ่มนโยบายหนึ่งไซโลหนึ่ง หนึ่งอำเภอนะฮะเพื่อจะไป เก็บและสินค้าถนอมสินค้าให้ ในห้องเย็นนะอย่างข้าวเนี่ยก็มีโรงอบให้พี่น้อง เกษตรกรสามารถจะได้ขายผลผลิตในในราคาดีขึ้นนะครับ นโยบายที่สามมีนโยบายการการประกันราคาพืชผลทางการเกษตรนะเราจะประกันละราคาพืชผลการเกษตรเช่นลำไยลิ้นจี่นะหรือข้าวข้าวโพดหรืออะไรพวกนี้นะตลอดถึงเงาะทุเรียนต่างๆเนี่ยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยฤดูไอ้ลำไยออกมา ราคาก็ตกไม่สามารถที่จะจำหน่ายสินค้าออกต่างประเทศได้ในราคากิโลละสองบาทสามบาทมันไม่คุ้มค่ากับที่เกษตรกรจะต้องมา มาขายลำไยไปเก็บลำไยมาขายก็ไม่คุ้มค่าแรงงานนะครับเราจะประกันราคาสินค้าตามฤดูกาลของพืชผลทางการเกษตรนะครับ แล้วสี่เราก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง เราจะให้ จ้างคนเกิด ให้เงินเดือนกับผู้เกิดนะ คนเกิดมาเราจะให้เงินเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท มีหกปี นะอยู่ในจังหวะหกปีแต่ต่อไป เราก็จะเข้าไปเชื่อมต่อระบายนโยบายรายได้พื้นฐานทั่วหน้า ยู บี ไอ ที่เราจะให้กับ ผู้มีรายได้น้อยเดือนละ สามพัน บาทนะตลอดถึง นโยบายที่จะ ให้ ลูกหลานเราเรียนฟรีถึงปริญญาตรีนะครับก็มีหลายๆนโยบายที่จะ ไปประกาศ ในอุดมการณ์ของพรรค ต่อไปเพื่อจะเป็นมอตโต้ที่จะเข้าไปหาเสียงต่อไปให้กับพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ให้ทั่วถึงจริงๆครับ เราก็คิดว่าเราจะส่งให้ครบ สี่ร้อย เขตนะฮะแต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าพรบเลือกตั้งหรือพรบพรรคการเมืองตอนนี้ยังอยู่ระหว่างศาลรัฐธรรมนูญที่จะพิจารณาอยู่ว่าจะออกมารูปแบบไหนนะเราขอดูเรื่องพรบเลือกตั้งให้สมบูรณ์ก่อนครับ
News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน